สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ภาคใต้ยังน่าเป็นห่วงนะครับทั้งพัทลุงนครศรีธรรมราชสงขลาบางพื้นที่ต้องอพยพชาวบ้านไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่ายังคงมีฝนตกลงมาต่อเนื่องครับ น้ำป่าสีแดงขุ่นจากเทือกเขาบรรทัดไหลเข้าท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับถนนสายหลักเข้าสู่ตัวอำเภอควนขนุน ระดับน้ำสูงเกือบครึ่งเมตรส่วนประชาชนกว่า300ครัวเรือนต้องเสริมกระสอบทรายให้สูงขึ้นเพื่อลดผลกระทบ เช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอกงหราและอำเภอศรีนครินทร์ถูกน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดไหลเข้าท่วมถนนหลายสายถูกตัดขาดการสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบาก น้ำท่วมกระจายวงกว้างเกือบทุกอำเภอซ้ำเติมความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยซึ่งเพิ่งจะถูกน้ำท่วมไปเมื่อ3วันก่อนหน้านี้ ส่วนชาวชุมชนเทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นรอบที่2นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำป่าจากเทือกเขาหลวง ชาวบ้านบอกว่าประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีหากวันใดมีฝนตกหนักต่อเนื่องนานกว่า 2-3 ชั่วโมงก็จะเร่งเคลื่อนย้ายทรัพย์สินไปไว้ในที่สูง ขณะเดียวกันเทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้ยกระดับการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมฝั่งคลองทุกสายเป็นระดับธงแดงหมายถึงผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้อพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยทันทีเนื่องจากมีความเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลันเพราะว่ายังคงมีฝนตกหนักสะสมในพื้นที่ จังหวัดสงขลาก็ยังมีฝนตกตลอดทั้งวันนะครับทำให้มีน้ำท่วมขังโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองสงขลาเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังเตรียมรับมือน้ำที่อาจจะท่วมสูงขึ้นโดยจัดพื้นที่สำหรับแจกกระสอบบรรจุดินทรายนำไปใช้ป้องกัน นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เรียกประชุมด่วนเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและแนวทางให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัย พร้อมกับประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมแล้วใน3อำเภอคืออำเภอสิงหนครอำเภอรัตภูมิและอำเภอควนเนียงเพื่อจะเร่งเบิกจ่ายงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัย ขณะเดียวกันภาวะฝนตกหนักในภาคใต้ยังทำให้เกิดน้ำท่วมในจังหวัดตรังจังหวัดสตูลรวมถึงจังหวัดในชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานอยู่ระหว่างการลงพื้นที่พร้อมกับแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยเนื่องจากยังมีการแจ้งเตือนฝนตกหนักไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ครับ